ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
ครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าผู้สร้าง Shangrila Hayate นั่นเองนะครับระยะเวลาถึงกิจกรรมเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด เดือนเจ็ดนะครับตั้งใจฟังต้นคลิปทุกคนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมอยู่ในต้นคลิปเนื้อๆเน้นๆนั่นเองนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการสุ่มหาเพชรนั่นเองนะครับแล้วต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าเหมาตู้ครั้งที่แล้วอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คูปองทุกคนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยรูปแบบกิจกรรมเปลี่ยนไปนะครับเป็นยังไงง่ายนิดเดียวทุกคนขั้นตอนแรกนะผมให้ทำการสุ่มกดสุ่มไปก่อนนะเพื่อเป็นการหาเพชรประจำตัวของคุณนะครับโดยเอามันจะได้ทั้งเพชรประจำตัวแล้วก็ได้ดาวด้วยนะครับดาวคือเนี่ยข้างล่างเนี่ย สองดาวผมได้สองดาวนะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีสุ่มแบบปกติกับสุ่มแบบเสริมเกราะใช่ไหมสุ่มแบบปกติสมมติคุณสุ่มไปแล้วเนี่ยแล้วคุณแบบว่า ไม่ได้เพชรประจำตัวของคุณดาวทั้งหมดของคุณจะหายไปและการสุ่มแบบเสริมเกราะนะครับสมมติคุณสุ่มแล้วคุณไม่ได้ดาวของคุณเนี่ยไม่ได้สีตรงกับของคุณเนี่ยก็จะไม่หายไปแถมมันมีการันตีทุกคนว่าสุ่มแบบการันตีสองดาวนั่นเองนะครับสุ่มสองครั้งได้ได้ดาวนั่นเองนะครับง่ายๆทุกคนง่ายนิดเดียวนั่นเองนะครับแต่ว่า เทคนิควิธีการทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าถูกที่สุดนะครับก็คือการสุ่มแบบปกติไปเรื่อยๆจนถึง สี่ถึงห้า ดาวนะครับหลังจากนั้นให้กดการสุ่มแบบเสริมเกราะแบบอัญเชิญแบบป้องกันนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับยาวๆเลยเพื่อเป็นการการันตีเนี่ยเพราะช่วงแรกเนี่ยมันโอกาสที่เราจะได้เพชรประจำตัวของตัวเองเนี่ยง่ายทุกคนนะครับซึ่งถ้าจะแบบไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าไม่เกิน สี่พัน คูปองได้แน่นอนนั่นเองนะครับก็คือสุ่มแบบปกติ ให้ถึงประมาณ สี่ถึงห้า ดาวก่อนแล้วค่อยสุ่มแบบเสริมเกราะยาวๆไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการทำกิจกรรมก็จะง่ายๆนั่นเองนะครับง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับขั้นตอนแรกก็คือสุ่มเพื่อหาเพชรประจำตัวของคุณหลังจากนั้นสุ่มแบบปกติให้ได้ดาวข้างล่างเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ดาวหลังจากนั้นสุ่มแบบเสริมเกราะ ไปเรื่อยนั่นเองนะครับโอเคนะครับโดยสมมติคุณได้ครบห้าดาวแล้วคุณสามารถแลกดาวได้ทุกคน นะครับแต่ละดาวเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าแต่ละดาวได้อะไรบ้าง skin ไฮเตะใช้ได้ใช้เก้าดาว แปดดาวได้ skin อะไรบ้างอันนี้ทุกคน ตามนี้เลยนะฮะตามนี้เลยทุกคนก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับว่าตัวเองอยากได้ skin ไหนได้ดาวเท่าไหร่นะครับสามารถไปดูได้หมดเลยนั่นเองนะครับโดยสมมติผมแลกดาวตอนนี้ผมได้แค่คัมภีร์ทั่วไปนั่นเองนะครับไม่ค่อยบูบาเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับอะไรทำกิจกรรมรับฮีโร่ฟรีอันนี้ ไม่เป็นไรไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าแต่แคปไปละ <laughs> กล่อง skin แห่งความมืดเอาไปทำด้วยดีกว่านี้นะครับโอเคถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งเจ็ดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย
สวย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
อย่าคิดว่าจะรอดนะเว้ยนี่ไง
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
กูบอกเลย ว่าไม่มี auto รุ่นนี้ รุ่นนี้แบบ
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
manual เท่านั้นนะโหหลายรอบแล้วมึงอะ ถ้าคุณสกายไม่ดึงมาผม
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
จะ flicker ล่อมาเลย
Oh, hold my beer for a minute.
หนัง มึงโดยเฉพาะอันเนี้ยเสิร์ฟถึง
I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
หน้าเลย เจอกันไอ้ น้อง
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning.
เออ
I need a big change, help me feel like living.
โดนซะ
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
เกือบตายเมื่อกี้นี้
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
ไปแล้วเว้ย น้อง
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
เอ้ยฟอร์เรนมาซ้ายเชี่ยมันเล่นแล้วว้ายบอกลาเพื่อนเก่าได้เลย อ่าฮ่าฮ่าลำอะไรของนายนะไม่เจอใครสักคนไม่อยู่หรอกนะไปนะ ลำคอมผมต้องเก็บฟิก ซี่ผมต้องเก็บ
Let's go! Hey!
ไงไรน้อง ไม่ตายเว้ยโอ้โห
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
ไม่ตายฮ่าฮ่า กูบอกเลยว่ากู ล็อกคิกซี่ยาวๆแล้ว
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
เจอร่างกาย ร่างกายต้องการมาทะ
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
เออ เอออ่าอย่างนี้ไวอย่างนี้เกมไว
But what's the point of living if you ain't having fun?
ตีตี
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
ตี สวยตี
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
เล่นได้เล่นได้ตีเล่น ได้
I gotta make it in this life, whatever makes me happy.
โอเค จบ อย่างนี้